กลายเป็นคลิปที่ทำให้โลกโซเชียลต้องลุกฮือภายหลังประชาชนที่เข้ามาใช้บริการห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลวารินชำราบสามารถบันทึกภาพเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินถูกญาติคนไข้เมากร่างอาละวาดถ่มน้ำลายใส่หน้าโดยคลิปดังกล่าวมีความยาวกว่า สี่สิบ วินาทีจากประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในโรงพยาบาลวารินชำราบบันทึกภาพขณะญาติของนายเดชาขอสงวนนามสกุลอายุ สี่สิบเก้า ปีผู้บาดเจ็บประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์อาละวาดถ่มน้ำลายใส่หน้าเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกห้า ซึ่งสร้างความวุ่นวายให้กับทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเป็นอย่างมาก นายวิทย์อายุ สามสิบแปด ปีเจ้าหน้าที่ประจำห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลวารินชำราบเปิดเผยว่าขณะที่ตนเองกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณด้านหน้าห้องฉุกเฉินมีชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีลักษณะคล้ายคนเมาสุราพยายามบุกไปในห้องฉุกเฉินเพื่อจะนำตัวนายเดชาผู้บาดเจ็บกลับบ้านซึ่งขณะนั้นนายเดชายังต้องอยู่ในการรักษาของแพทย์เพราะจะต้องนอนพักรักษาตัวเพื่อดูอาการทางสมองหลังจากประสบอุบัติเหตุเป็นจังหวะที่ตนเองเดินมาพบเหตุการณ์จึงได้เข้าไปห้ามปรามเนื่องจากเกรงว่าชายดังกล่าวจะทำร้ายเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลต่อมาชายคนเดิมเดินเข้าไปกระชากสายน้ำเกลือจากแขนนายเดชาตนก็เดินเข้าไปห้ามปรามอีกครั้งจนมีปากเสียงกันก่อนจะถูกถ่มน้ำลายใส่หน้าสองครั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลจึงได้เข้ามาควบคุมตัวออกไปจากห้องฉุกเฉินก่อนจะมีชายอีกหนึ่งคนขับขี่รถจักรยานยนต์มารับตัวออกไปจากโรงพยาบาลและตะโกนข่มขู่ตนในลักษณะว่าจะกลับมารังควานอีกตนจึงได้มาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายขณะที่แหล่งข่าวรายหนึ่งในโรงพยาบาลเปิดเผยว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยมากแต่ก็ยังไม่สามารถดำเนินการทางกฎหมายได้สักทีก่อนหน้านี้ประมาณเดือนพฤศจิกายน หกสี่ มีชายขับขี่รถกระบะติดสัญญาณไฟไซเรนไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนำผู้บาดเจ็บอุบัติเหตุมารักษาและโวยวายด่าทอเจ้าหน้าที่พยาบาลและคุณหมอขณะที่สอบถามอาการและตรวจสอบสิทธิการรักษาจนเป็นที่โด่งดังในโซเชียลมาแล้วเหตุการณ์ในครั้งนั้นทางโรงพยาบาลได้ส่งเจ้าหน้าที่นิติกรเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับสภ.วารินชำราบไปแล้วแต่ยังไม่สามารถนำตัวมาดำเนินคดีได้ส่วนครั้งนี้ถึงขั้นถอดแมสถ่มน้ำลายใส่เข้าหน้าของเจ้าหน้าที่ทำให้เสี่ยงต่อการแพร่กระจายโรคโควิดภายในโรงพยาบาลและอาจจะเป็นการขัดคำสั่งของทางจังหวัดอุบลราชธานีที่ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลายังไม่รวมถึงการประพฤติตนวุ่นวายก่อกวนการรักษาคนไข้ของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับคำร้องทุกข์ไว้แล้วจะส่งเรื่องให้ชุดสืบสวนเข้าไปสอบสวนนายเดชาผู้บาดเจ็บว่ารู้จักกับผู้ก่อเหตุหรือไม่และจะได้เก็บหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของทางโรงพยาบาลเพื่อมาประกอบสำนวนในข้อหาข่มขู่ให้ผู้อื่นตกใจกลัวและทำร้ายร่างกายผู้อื่นส่วนเรื่องของการบุกรุกก่อความเดือดร้อนต้องให้ทางโรงพยาบาลดำเนินการรายละเอียดอื่นจะทำการสอบสวนผู้เสียหายต่อไป